สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่ครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนครับไปดูกบครับผมเขาบอกว่ากบตัวนี้นะครับมันเป็นกบที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับโลกเลยนะครับผมจะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันเลยครับ สำหรับกบชนิดนี้นะครับชื่อของมันคือกบโกลิอัด กบโกลิอัดนะครับเป็นกบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมีความยาวได้ถึง สิบสองจุดห้า นิ้วนะครับผมหรือประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนี่เองนะครับผม และน้ำหนักของมันนะครับหนักได้ถึง เจ็ดจุดสอง ปอนด์หรือประมาณ สามจุดสาม กิโลกรัมเลยนะครับ กบโกลิอัดตัวใหญ่เท่าแมวเลยนะครับเขาบอกอย่างนี้เลยนะครับผม ลูกอ๊อดของกบโกลิอัดนะครับลูกอ๊อดของมันนะครับก็เหมือนกับลูกอ๊อดของกบทั่วๆไปนะครับที่ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆครับผม ความแตกต่างจากลูกอ๊อดทั่วๆไปก็คือหัวของมันนะครับจะโตกว่าลูกอ๊อดทั่วๆไปมากเลยนะครับผม แม้ว่ากบเหล่านี้นะครับอยู่มันยาวนานนะครับผมแต่ว่าเราก็ยังไม่สามารถที่จะเรียนรู้อะไรกับพฤติกรรมของพวกมันได้มากครับผมว่ามันอยู่มากี่ปีอะไรยังไงนะครับผมกบโกลิอัดนะครับผมมีมากกว่าหนึ่งสายพันธุ์หรือไม่นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ในป่าและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับพวกมันอยู่นะครับพวกเขาหวังว่าสิ่งที่เราไปเรียนรู้ตอนนี้นะครับผมจะพบหาคำตอบให้กับกบมหัศจรรย์ตัวนี้นะครับผม และจะสามารถต่ออายุของพวกมันให้อยู่รอดจากการสูญพันธุ์ไปได้อีกนะครับเพราะว่าพวกมันอยู่ในจำพวกของสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ในไงครับผม นิสัยและการหาอาหารของมันนะครับผมกบโกลิอัดนะครับอาศัยอยู่ในป่าฝนแถบเส้นศูนย์สูตรของแอฟริกาตะวันตกใกล้กับแม่น้ำและน้ำตกนะครับที่ไหลเชี่ยวกรากครับ สัตว์สะเทือนน้ำสะเทือนบกยักษ์เหล่านี้นะครับต้องอยู่ใกล้แหล่งน้ำเหมือนกับกบทั่วๆไปนั่นเองนะครับผมกบโกลิอัดออกมาตอนกลางคืนครับผมและนั่งบนโขดหินของแม่น้ำเพื่อหาอาหารนะครับ กบโกลิอัดที่ตัวโตเต็มวัยนะครับผมกินอาหารประเภทเดียวกับกบชนิดอื่นๆเช่นแมลงกุ้งปลาและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำชนิดอื่นๆครับหรือแม้แต่กบที่ตัวเล็กกว่ามันพวกมันก็ยังกินได้นะครับ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นนะครับผมทีมนักวิจัยนะครับยังได้พบเศษค้างคาวอยู่ในท้องของพวกมันด้วยนะครับผมแสดงว่าพวกมันสามารถกินค้างคาวได้ด้วยนะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับ และเมื่อพวกมันเข้าสู่ช่วงโตเต็มวัยนะครับผม กบตัวผู้นะครับผมจะสร้างรังจากหินและกรวดทรายนะครับใกล้ริมฝั่งแม่น้ำและต่อสู้กับตัวผู้ตัวอื่นนะครับเพื่อผสมพันธุ์กับกบตัวเมียครับผม การต่อสู้กันนะครับผมและการเคลื่อนย้ายของก้อนหินที่มีขนาดใหญ่นะครับผมอาจเป็นสาเหตุทำให้กบตัวผู้นั้นครับมีขนาดใหญ่ปกติแล้วกบตัวเมียจะมีขนาดใหญ่กว่ากบตัวผู้นะครับผมจากนั้นนะครับผมตัวเมียก็จะวางไข่หลายพันฟองเลยนะครับผมนี่คือจุดที่หยุดการเลี้ยงดูของพวกมันนะครับ พวกมันจะไม่รอให้ไข่ฟักเป็นตัวนะครับผมพวกมันจะรอให้ลูกอ๊อดจำนวนนี้นะครับเติบโตขึ้นมาและดูแลตัวเองนะครับและหาอาหารกินด้วยตัวเองนะครับลูกอ๊อดกบโกลิอัดเป็นนักกินจุกนะครับกินจุกจิกกินพืชบางชนิดหลายอย่างที่ใกล้กับน้ำตกริมฝั่งแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกรากนะครับผมสิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมกบชนิดนี้ถึงได้พบในสถานที่เล็กๆแห่งเดียวบนโลกนะครับผม แล้วกบชนิดนี้หายากนะครับผมขนาดว่าสวนสัตว์ที่มีความใหญ่เป็นอันดับต้นของโลกๆนะครับก็ยังไม่มีสัตว์ชนิดนี้อยู่ในสวนสัตว์อีกด้วยนะครับเขาบอกว่านะครับผมกบโกลิอัตนี่ครับมีมานานกว่าประมาณสองร้อยห้าสิบล้านปีแล้วนะครับผมพวกมันเป็นหนึ่งในสัตว์สะเทือนน้ำสะเทือนบกเพียงไม่กี่ชนิดนะครับที่มีชีวิตอาศัยอยู่บนโลกก่อนไดโนเสาร์อีกนะครับผมแต่ถ้ากบโกลิอัตมีอายุมาหลายล้านปีแล้วทำไมตอนนี้พวกมันถึงใกล้สูญพันธุ์ล่ะครับ คำตอบก็คือนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นละมากมายหลายอย่างนะครับสำหรับกบโกลิอัตในช่วงหลายปีที่ผ่านมาผู้มีส่วนสำคัญในการลดลงของจำนวนพวกมันอย่างน่าเสียดายก็คือมนุษย์ของเรานี่เองนะครับผมหลายคนชอบกินกบและกบโกลิอัตก็เป็นอาหารมื้อใหญ่ครับผม เหมือนว่าตอนนี้การล่ากบโกลิอัตจะผิดกฎหมายครับผมแต่ก็มีผู้ลักลอบฆ่ามันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเนื้อของมันอร่อยนะครับว่าอย่างนี้เลยนะครับและเนื้อของกบโกลิอัตนะครับก็มีการส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกานะครับผม แล้วก็ยังมีการจัดแข่งขันกระโดดกบไกลอีกนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลยครับ กบขนาดใหญ่ยังสูญเสียที่อยู่อาศัยในป่าไปกับการทำฟาร์มการตัดไม้และการสร้างถิ่นฐานของมนุษย์นะครับผมนักวิจัยยังพบนะครับว่ากบโกลิอัตที่พบมากที่สุดในปัจจุบันก็ยังเป็นกบวัยรุ่นนะครับกบขนาดใหญ่ที่โตเต็มวัยนั้นแทบจะไม่เจอเลยนะครับสำหรับตอนนี้ครับ ถ้ายังเป็นแบบนี้อีกต่อไปนะครับผมอีกไม่นานนะครับนักวิจัยก็คาดการณ์ว่าอาจกบโกลิอัตนะครับอาจจะสูญพันธุ์ไปได้นะครับ